ที่ ยังไม่ได้เอาลงดินเลยนะครับนี่นี่ก็สูงเหมือนกันสูงเหมือนกัน นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไป ดูวิธีการกรีดบอนไซมะพร้าวนะครับ ก็ ทำไว้หลายต้นนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ทำงานบ้างอะไรบ้างนะกรีดไม่ค่อยทันนะครับ บางต้นนี่ก้านยาวไป เยอะเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้ามันยาวมากๆเดี๋ยวค่อยมาตัดทดทีหลังเอานะครับ ก็คลิปนี้ก็จะไปดูต้นที่ เคยทำไว้แล้วนะครับ เป็นมะพร้าวสีทอง นะครับ แต่ว่า ใช้ยกรากแบบ เทินกระถางนะครับ เทินกระถางไว้นะครับ แต่ยังไม่ได้เอาออกนะครับ ยังไม่ได้โชว์รากนะ ก็เดี๋ยวไปดู สองต้นนี้พร้อมกันนะครับ โอเคครับ ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ นะครับ ก็วันนี้ก็จะมากรีดคู่นี้นะครับ กะลาสีทองนะครับ กรีดแต่งนะครับคู่นี้นะครับ ก็ดู เว้นว่างเว้นไป น่าจะประมาณสองอาทิตย์ได้นะครับเนี่ย ก็ดู แต่ละต้น นะก็ยาวขึ้น ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็เลยวันนี้จะจะมากรีดแล้วก็แต่งนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นที่ ยังไม่ได้เอาลงดินเลยนะครับนี่นี่ก็สูงเหมือนกันนะสูงเหมือนกัน นะ เดี๋ยวต้องเอาลงกระถางลงดินนะสองต้นนี้ยังไม่ลงดินนะครับ ปลูกในน้ำไม่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกรีดสองต้นนี้ก่อนครับบอนไซมะพร้าวนี่ก็ เผลอไม่ได้จริงๆนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับ ยาวสูงไปเรื่อยๆนะ เราไปเริ่มกรีดกันเลย ใกล้ก็ใกล้จะได้เอากระถางออกแล้วนะครับ เพราะว่า เริ่มแน่นแล้วนะครับ อันนี้มีรอย เดี๋ยวอนาคตต้องเอาออกครับ มีรอยเหมือนกับว่า ดัดแรงไปหรือเปล่า
ไปได้หักนะฮะ ยังไม่ออกนะครับเดี๋ยว เราให้เขา แทงยอดขึ้นมาใหม่ก่อนเดี๋ยวค่อยจัดการอีกทีไว้ไว้ทีหลัง นี่ต้องมามือแล้วนะ ไม่ยอดเขาหัก โอเคนี่เราไว้ประมาณนี้ก่อน มาประคองไว้เหมือนเดิมนะครับ ครับเป็นต้น ก็มีร่องรอยความผิดพลาดเนาะก็เกิดจากการ กรีดพลาดนะมีแฉลบ เป็นแผลเลย ก็จะเอาตัวนี้ออกนะครับเอาออกดีกว่าเพราะว่า เล็ก เล็ก แล้วก็มันเป็นรอยด้วย เราขีด ในกระดาษก้าน นะครับโค้งงอนะครับ เหมือนเดิมครับ รัดนะครับ ต้องต้องประคองไว้นะครับเนี่ยอ่อนมากๆเลยถูกปุ๊บเดี๋ยวหักเลย อ่ะโอเคครับเรียบร้อยสองต้น ทีนี้ก็ใกล้จะได้กระถางออกแล้ว กระถางบนนะครับ ใกล้จะได้โชว์รากแล้ว
ครับก็โอเคครับสำหรับการกรีดบอนไซมะพร้าว ในวันนี้นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับ ผลงานบอนไซมะพร้าวและ การซ่อม ของใช้ในบ้านหรือการ ดี ไอ วาย ต่างๆนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ